ผมเนี่ยจะปลอมเสียงนะครับผมเป็นเด็กนะครับผมเป็นเด็กเนี่ยไปเกรียนไอเด็กสองตัวบาทนั้นนะครับผมคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้
ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอย่ามายิงผมนะพี่
เออได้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 โอเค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 ไปเลยไปเลยไปเลยเออแม่งพูดอะไรไอ้
เอาแล้วเอาไอ้เหี้ยมันเลี้ยว
เอ้า โอ้ยยังไม่กินแม่เอ้ยยังไม่กินสุกงสุกี้อะไรนี่กูยังไม่หิวยัง
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel นะครับผมเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมผมก็อยู่กันในเกม FreeFire นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ครับผมเพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับผมคงสงสัยใช่ไหมว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรคือวันนี้ครับผมเพื่อนๆครับผมเห็นนะครับผมไอเด็กสองตัวบาทครับผมมันอยู่ใน Discord ด้วยเพื่อนๆครับซึ่งผมเนี่ยวันนี้ผมคิดไอเดียออกครับผมผมเนี่ยจะปลอมเสียงนะครับผมเป็นเด็กนะครับผมเป็นเด็กเนี่ยไปเกรียนไอเด็กสองตัวบาทนั้นนะครับผมคุณผู้ชมคือผมอยากจะไปรู้ว่าเมื่อผมเนี่ยเข้าไปเล่นกับน้องเขาเนี่ยนะครับผมหรือเด็กเกรียนเนี่ยเขาจะพูดอะไรกันบ้างนะครับผมแบบเผื่อเขานินทาผมหลังจากที่เขาแพ้ผมไปอะครับน้องๆเออนะครับผมแต่คือตอนเนี้ยนะครับผมผมจะสร้างห้องนะครับแล้วผมก็เกือบว่าจะเข้าห้องไปในดิสใช่ปะแล้วผมอะก็จะชวนสองคนนั้นเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราสร้างห้องกันเลยดีกว่านะครับผมมาฮะเดี๋ยวเราจะสร้างห้องกันเลยครับผมมาตอนนี้ฮะผมพร้อมแล้วปึ๊บ ไม่มีบัตรสร้างห้องสามารถหาซื้อได้จากร้านค้าเอ้า บัตรสร้างห้องไม่มีโอ้ยเราจะเล่นยังไงล่ะบัตรสร้างห้องไม่มีบัตรสร้างห้องมันเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคนทุกคนบัตรสร้างห้องมันเท่าไหร่เนี่ย ปึ๊บนะ บัตรสร้างห้องเก้าสิบเก้าโอ้ย <laughs> ผมมีอยู่แปดสิบเจ็ดลดให้หน่อยได้ไหมครับ จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม ถ้าดูคลิปนี้ลดให้หน่อยนะครับตังไม่พออ่ะแต่คือถ้าผมก็ไม่อยากเติมธรรมดาทุกคนเติมแบบธรรมดามันมันได้น้อยอ่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยผมคิดออกแล้วผมคิดออกแล้วทุกคนผมคิดออกแล้วนี่เลยครับผมเว็บ ที เอ็น Game ครับผมตอนนี้นะครับผมมีเติมเครดิตหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยเพิ่มโอกาสรับท่าปักธงด้วยนะก็ขอโทษทีนะครับก็คลิปก่อนผมก็ได้จากเว็บนี้มาจากท่าปักธงอะครับก็น้องๆสนใจก็ลองไปเติมดูกันได้นะช่วงนี้คือรู้สึกว่าเติมเครดิตหนึ่งร้อยขึ้นไปอ่ะคือมีโอกาสลุ้นรับท่าปักธงด้วยนะครับผมก็ท่าปักธงก็ราคาเกือบครึ่งแสนอะแต่คือผมก็ได้มาแล้วอะครับผมก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปรีวิวแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้คือผมคิดว่าผมเนี่ยจะเติมเครดิตก่อนนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมไปเติมเครดิตแป๊บนึงนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมผมก็ได้เติมเครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมง่ายๆมากเลยครับผมมีเติมระบบผ่าน True Money Wallet แบบ auto นะครับผมรับรองครับผมได้เครดิตไวแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับคือวันนี้คือผมไม่มีตังค์ซื้อบัตรสร้างห้องใช่ไหมผมก็เลยจะมา เติมสุ่มเพชร Free Fire ในเว็บ ที เอ็น Game อะครับผมก็รอบก่อนผมได้ ไอ ดี มาผมก็ติดใจกับเว็บเนี่ยครับผมซึ่งมันมีเกมให้เล่นเยอะมากแต่ว่าวันเนี้ยผมจะไม่เอา ไอ ดี แล้วผมก็จะไม่เอา skin Free Fire เพราะผมจะเอาเพชรไปซื้อบัตรสร้างห้องเอาไว้ตบเกรียนเด็กเกรียนนะครับน้องๆนะครับผมก็นี่เลยครับผมเกมสุ่มไพ่สุ่มเพชร Free Fire นี่เลยคือรอบก่อนเนี่ยผมได้ ไอ ดี มาแล้วใช่ปะได้แบบท่าแบบเอ้ยได้ได้แบบท่าเอ่อได้ท่าปักธงปักธงอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แบบได้ skin เอ่อหมวกแล็กนาล็อกมาแต่รอบเนี้ยผมจะมาลองสุ่มว่าผมมาได้เพชรหรือเปล่าคือผมไม่รู้ว่าดวงผมมันหมดไปตั้งแต่คลิปก่อนหรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวก่อนแรกนะครับผมอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องใส่ ยู ไอ ดี เข้าไปก่อนนะครับคือตอนเนี้ยผมไม่มี U คือตอนเนี้ยผมไม่มีเพชรเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีอยู่แปดสิบเจ็ดเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะ copy ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วผมก็จะใส่ลงไปนะครับผมอ่ะแล้วก็กดบันทึกนะครับผมไปฮะทุกคนครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้บัตรสร้างห้องหรือเปล่าเอ้ยผมจะได้เพชรไปซื้อบัตรสร้างห้องหรือเปล่ามาฮะเราเริ่มกดแล้วฮะ โอ้โหห้าเครดิต และเครดิตผมมีสองร้อยหกสิบโอ้โหยังไงฮะตอนนี้คือมันสุ่มทุกๆยี่สิบเพชรนะครับผมคุณผู้ชมครับเอ้ยคือมันสุ่มทุกๆยี่สิบเครดิตนะครับผมแต่คือตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วสาม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชม หนึ่งพันห้าสิบสองเพชรเฮ้ยเฮ้ยจริงจังวะเนี่ยคนดูเฮ้ยแล้วไงต่ออ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องรีเกมเหรอเฮ้ยทุกคนคือเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูครับเพชรมันเติมเข้ามาใน ไอ ดี ผมเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมเห็นปะเฮ้ยดูดิเฮ้ยคือคือคือมันเติมเข้ามาขนาดนี้คือคือเติมเร็วมากครับคุณผู้ชมคือผมกดปุ๊บเพชรเข้าเด้งปั๊บเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับผม ที เอ็น Game นะครับผมเว็บ ที เอ็น Game นะครับผมมีสุ่มไม่ว่าจะเป็นสุ่มเพชรสุ่มคือผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมรีวิวให้จัดๆเลยบอกเลยว่าคือคือคือเขาไม่ได้จ่ายนะคุณผู้ชมนะคือผมเนี่ยได้ทั้งท่าปักธงนะครับผมแล้วก็ได้ทั้ง ไอ ดี แล้วก็ได้ทั้งแบบได้ทั้งแบบเพชรอ่ะเฮ้ยผมใส่ผมต้องเติมบ่อยๆแล้วคุณผู้ชมผมว่ามันรวดเร็วทันใจแล้วมันก็ได้จริงอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ยผมซื้อเพชรแล้วไม่ไหวแล้วผมซื้อแล้วซื้อแล้วผมซื้อโชว์คนดูเลยเนี่ยเนี่ยผมหืมเนี่ยดูดิเอาละซื้อแบบเลยสิบใบ สิบเอ็ดใบอะครับน้องๆก็คิดดูแล้วกันผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปะเท่านี้ผมก็มีเพชรมาไว้ตบเด็กเกรียนแล้วครับผมเท่านี้นะครับผมก็มีเพชรเอาไว้ซื้อบัตรสร้างห้องเอาไว้ตบเด็กเกรียนแล้วนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่ในเกม Free Fire ใช่ไหมเพื่อนๆคือตอนเนี้ยคือผมมาเห็นไอเด็กเกรียนสองคนอ่ะมันอยู่ใน Discord ไว้เพื่อนๆครับมันอยู่ใน Discord ผมคือคือครั้งก่อนอ่ะไอเด็กเกรียนอ่ะผมมาให้ดิสมันเพื่อที่จะมาคุยแล้วอยากรู้ว่ามันอ่ะจะเป็นจะเป็นยังไงจะมีปฏิกิริยายังไงตอนที่มันแพ้ผมแล้วมันร้องไห้เว้ยเพื่อนๆคือถ้าผมไม่เอามันมาอยู่ในดิสมันมันผมก็ไม่รู้ไงมันจะร้องไห้หรือเปล่าผมไม่ได้ยินเสียงมันแต่วันเนี้ยผมเห็นเว้ยวันนี้ผมเห็นมันอยู่ใน Discord สองคนเว้ยไม่รู้มันทำอะไรอยู่เว้ยคุณผู้ชมมันอยู่ใน Discord ผมวันเนี้ยผมก็เลยจะมาปลอมเสียงไว้เพื่อนๆผมก็จะมาปลอมเสียงเป็นเสียงเด็กแล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ Discord เป็นที่เรียบร้อยอ่ะนี่เดี๋ยวผมแปลปลอมเสียงให้ดูนะดูนะสวัสดีครับอ่า คือเสียงของผมอ่ะก็คือเสียงของผมมันก็คือเป็นเสียงเด็กเลยเว้ยแต่คือทุกคนไม่น่าจะได้ยินหรอกเพราะว่าคือผมอ่ะได้ตั้งไว้นะครับผมอ่าให้ให้เพื่อนๆได้ยินหน่อยให้เพื่อนๆได้ยินหน่อยว่าเสียงเสียงเด็กมันเป็นยังไงเสียงเด็กมันเป็นอย่างนี้ทุกคนดูนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดีค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเพื่อนๆไอ้นี่นะเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญเดี๋ยวผมขอปรับไปเสียงเดิมคือเอาง่ายๆว่าใน Discord มันจะได้ยินเสียงผมเป็นเสียงเด็กไว้ทุกคน <laughs> แล้วเดี๋ยวแต่คือใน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 ที่อัดจอคือจะไม่ใช่เสียงเด็กนะครับผมคุณผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าฮัลโหลฮัลโหล อ่ะโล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 
รอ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 
อ่าโอเคเอาเสียงนี้ไปเอาเสียงนี้ไปล่อมันเอาเสียงนี้ไปเล่นกับมันนะทุกคน
มันสองเกมเลยเพราะเน็ตกูแม่ง
เสียดายเลย เออเน็ตแม่งเน็ตเราไม่ดีอ่ะ
กูจี้ว่ะเน็ตแม่งไอ้เหี้ย
แม่มึงเอาไปเพราะแม่มึงไม่ยอมเติมเน็ตอ่ะ
เน็ตแม่งไม่รักดี เออแม่กูไม่เติมเน็ตให้
โทษ โทษใครไม่ได้ต้อง
ทุก ทุกคนฮะทุกคนฮะคือตอนนี้คือคือตอนนี้คือมันนินทาผมเรื่องเรื่องแม่ไม่เติมเน็ต เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแกล้งมันอีกเลยสวัสดีครับ
ไหนรอแม่งมา เอ้ยใครวะ
เฮ้ย เสียงเหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ชื่อเนิ่มครับ
โหลโหลน้องน้องใครอ่ะ
ชื่อเนิ่มครับ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยกูได้ยิน
โหลครับน้องน้อง
เสียงอะไรวะ
ชื่อชื่อเนิ่มครับ
ไม่มีคนเข้ามาในดิสว่ะ
ฮัลโหลฮัล
ใครวะ
เข้ามาได้ไงเนี่ย
โหลครับ อ๋อคืออันนี้อัน
น้องเข้ามาได้ไงเนี่ย
เออ
นี้พี่มะม่วงเขาแปะลิงก์ไว้ในชุมชนนะครับ
ใครแปะครับใคร
อืม
พี่พี่มะม่วงเขาแปะลิงก์ดิสนี้ไว้ในชุมชนครับพอดีว่าผมผมสมัครสมาชิกไว้อะครับแล้วแล้วแล้วคราวนี้ก็เลยได้ได้ดิสมาครับ
แปะน้อง อ๋อ
เออ
คิดว่าไอ้มะคิดว่าไอ้มะม่วงมาจะจะจะตบไอ้มะม่วงอยู่เนี่ย
เราอยากตบมันอยู่เนี่ย
อ๋อครับแล้วแล้วพี่ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
โอ้ เออ
เล่นเกมครับน้อง
อ๋อพี่โดนเล่นไอ้โดนล้มเนี่ย
อ๋อพี่พี่พี่หนึ่งหนึ่งกับผมไหมอ่ะพี่หนึ่งหนึ่งกับผมไหมอ่ะเล่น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 ด้วยชวนผมเล่นเหรอ
เล่นด้วยเปล่า เล่นเปล่า เล่นเปล่า
ชวนผมเล่นเหรอ
เออชวนมึงก็แหละเล่นปะล่ะ
เล่นเล่นครับพี่แต่ว่าพี่พี่หนึ่งหนึ่งกับผมก่อนได้ไหมอ่ะพี่ผมผมมีบัตรสร้างห้องอยู่ใบหนึ่งอ่ะพี่
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีคนดูเองเดี๋ยวพี่ให้เพื่อนพี่ลงไปเล่น
อ้ายก็เออมามึงมึงมาเป็นเหยื่อระบายอารมณ์ให้กูหน่อยดิแม่ง กูงุนหงิดมันอยู่เนี่ยงุนหงิดไอ้มะม่วงกระโปกกระโปกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูเอง
พี่พี่พี่ใช่ไอไอเด็กเกรียนไอพี่ใช่ไอเด็กเกรียนไอสองตัวบาทที่พี่มะม่วงเขาบอกป่ะครับ
เข้ามาดิ เข้ามาดิ เออทำไมล่ะมึงจะเล่นไม่เล่นเดี๋ยวนะ
เออ
เวลากูจำกัดนะ
จะเล่นหรือเปล่า
เล่นก็เข้ามา
มามา มา
ว่าง
เลขเลขห้องห้าสามหนึ่งสี่สี่สี่รหัสหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
ว่างเลย มึงไปคายลิ้นออกก่อนดิ พูดอะไรวะเนี่ยมึงเนี่ยไอ้กูหาห้องไม่เจอให้มึงพูดใหม่ดิ
แม่แม่แม่พี่ไม่มีตังค์เติมเน็ตให้พี่เหรอครับ
ไปกัน
อะไรนะ
แม่พี่ไม่มีตังค์เติมเน็ตให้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 พี่เหรอครับ
อะไรนะครับ
แม่พี่มีตังค์แต่
แต่มันแต่แม่มันไม่เติม
ไม่ได้ไปเติมให้
พี่พี่อายุเท่าไหร่อะครับ
อะไรนะ
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
เอ้ยมึงพูดอะไรวะพูดมาดีๆดิ
ให้มึงพูดอะไรวะ
ผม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 ถามพี่
อืม อะไรอ่ะ อืม
ผมถามพี่ว่าพี่อายุเท่าไหร่ครับ
เอาดีๆดิเอาดีๆดิมึงเล่นดีๆดิ
เอ้ยมึงก็มึงก็อ่อนให้น้องมันมั่งดิ
กูหงุดหงิดเนี่ยเฮียกูอยากตบไอ้มะม่วงอีกรอบอะแม่ง
พี่พี่พี่ครับผมผมผมขอปืนปืนกระบอกหนึ่งได้ไหมพี่พี่
เออเดี๋ยว เฮ้ยน้องเองพูดอะไรของเองวะเนี่ย
เออพูดอะไรวะ
ผมผมขอปืนผมผม
ปืนอะไรอยากอยากได้ปืนอะไร
ผมขอปืนอะไรก็ได้พี่อย่าเพิ่งยิงผมได้ไหมผมผมไม่มีตังค์ซื้อปืนผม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 ซื้อเกราะมาผมลืมซื้อปืน
โอ้กูกูไม่มีปืนอะไรให้มึงเลยว่ะ
ปืนอะไรก็ได้พี่พี่พี่อย่าเพิ่งยิงผมพี่อย่าเพิ่งยิงผม
เออเอาเอาปืนพกไป อ้าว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 เล่นลิ้นนะมึงอ่ะเล่นลิ้นนะมึงอ่ะ
พี่
เรียนมันต้อง
พี่เมื่อกี้เมาส์มันลั่นพี่เมาส์เมาส์เมาส์มันค้าง
จะมาล้างแค้นแทนมันเหรอวะ
เมาส์มันค้างพี่เมาส์มันค้างพี่เมาส์มันค้าง
อะไรนะ
เมาส์มันค้าง
ล้างไอ้ แล้วมึงอย่ามึงอย่าปัญญาอ่อนดิ
ก็บอกว่าเมาส์มันค้างเมาส์มันค้าง
อยู่ใน อยู่อยู่ประเทศไทยป่ะวะเนี่ยแม่งเสียงมามาหายหาย
มึงคายลิ้นเลยมึงคายลิ้นเดี๋ยวนี้เลย
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งยิงผมพี่พี่อย่าเพิ่งยิงผมพี่ผมขอปืนหน่อยพี่พี่พี่ยืนนิ่งๆก่อนพี่ยืนนิ่งๆก่อน
มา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 ไอ้เหี้ยมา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 
พี่ยืนนิ่งๆก่อน พี่ยืนนิ่งๆก่อนพี่
มามามา เอา
อ้าวไอ้เหี้ยมันเหลี่ยม
โอ้ย
มันเหลี่ยม
ง่าย
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพี่ครับ
มึงเก่งกว่ากู
พี่พี่พี่ผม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 ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
อะไรของมึงว่ามึงคายลิ้นดิหนึ่ง
ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอย่ามายิงผมนะพี่
เออได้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 โอเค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 ไปเลยไปเลยไปเลยเออแม่งพูดอะไรไอ้อมฮอนหรือไงวะ
แม่งมึงอยู่ประเทศไหนวะเหี้ยเสียงมามาหายหาย
นะ เออยิงแม่
เอาแล้วเอาไอ้เหี้ยมันเลียว
เอ้า เอ้าไอ้
ก็มาดิก็มาดิ
เอาไอ้ไอ้เด็กเหี้ยนี่เล่นลิ้นนะไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยปากดีจังวะมาดิ
ไอ้เพื่อนเพื่อนมันอยู่ในบ้านเพื่อนมันมันวิ่งอ้อมมึงไปแล้วเดี๋ยวกูดูให้ไอ้
มึงอยู่ไหนอ่ะมึงจะวิ่งอ้อม เอ้ย ไหนวะ
มันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึง
โอ้ยกูจะตายกูจะตาย มันเล่นลูกซองโอ้โห
ไอ้เด็กเหี้ยนี่
ผมว่าทำไมพี่ถึงแพ้พี่มะม่วง พี่มันอ่อนไอพี่อ่อน
โอ้โหมึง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 พูดงี้มึงนอกจอกูเลยมา
มันดิ
มา
เออเออ
อาการเป็นยังไงวะมึงอ่ะหึ
เพื่อนมันแอบอยู่หลังหลังหลังไอ้นี่เว้ยขึ้นมาเลยมัน
ลอง
โอ้
แอบอยู่
ไหนลองไหน
พี่โคตรเกรียนอ่ะพี่โคตรเกรียนอ่ะ
ออกมาแล้ว
โอ้กูจะตาย
เอ้ยมันเล่น ไอ้มันตั้งโคโน มันอ้อมไปแล้วมันอ้อมขวาไปแล้ว
โอ้ยมันเก่งจังวะเฮ้ย ยิงมันไม่โดนเลยว่ะโอ้กูจะตายกูจะตายมันยาวเอาได้นะเล่นลิ้นน่ะ
เอ้ยนี่ นี่มันเอาโคตรยาวไอ้มันตัวตัวไอ้เหี้ยสองเมตร
โอ้ยฮิโก้กูแตกอะ
อ่าไอ้เหี้ยแตก
อะไรหรอ
ดีดิ
อะไรหรออะไรนะอะไรนะ
อายุเท่าไหร่วะ
อายุสองขวบครับอายุสองขวบครับ
โอ้สองขวบพ่อมึงเล่นเก่งเกินใน
พี่พี่นะพ่อผมเนี่ยพ่อผมไปทำอะไรให้พ่อพี่เหรอครับ
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่โค้กมึงอย่ามาซ่านะ
ไออยากวัดก็มาวัดกับพี่ดิ
ไม่ใช่โค้กมึงอย่ามาซ่านะเก่งจังวะ
เฮ้ย ไอ้เนี่ยมึงโปปะเนี่ย
กูจะตาย
ไอ้เนี่ยมึงโปปะเนี่ย
ไม่ได้ปอ
เฮ้ยโอ้โหมันตั้งไอ้วอลเก่งจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้องมึงโปปะเนี่ย
พี่พี่พี่
กดตัวเลย
พี่พี่ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่
อ่าได้ได้ได้กูบอกเลยว่ารอบนี้กูไม่หลงกลมึงแน่
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ เอ้ยมะม่วงแม่งเล่นไม่ได้ครึ่งมันเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้นี่เก่งอย่างวะใครวะเนี่ย
เอ็น
พี่พี่วันนี้วันวันวันนี้วันนี้แม่ไม่ไปเติมเน็ตแล้วเหรอพี่
อยู่กับพี่เปล่าอยู่กับพี่เปล่าไหม
วันนี้แม่ไม่ไปพาไปเติมเน็ตแล้วเหรอพี่
โอ้กูเติมมาแล้วเรียบร้อยแม่แม่กูเติมมาละสิบกิกมึงทำไมอ่ะ
โอ้สิ
บอกเลยว่ากูเล่นได้ยาวๆมาดิ
เอ้ยหนึ่งมาเล่นกับพวกพี่เปล่า
สิบกิกเลยเหรอแล้วแล้วแล้วแม่ไม่ไม่ไม่เรียกไป
พวกพี่
เออมันเก่งไงเฮีย
เรียก แม่ไม่ไปเรียกกล่องน้ำแล้วเหรอพี่ พี่ไม่ครับพี่ครับมานี่ครับ ผมผมให้พี่ ถ้าพี่แพ้ผมพี่จะไปสู้กับพี่มะม่วงได้ไงอ่ะพี่มะม่วงเขาออกจะโหด
อ่าได้เดี๋ยวกูชนะมึงแน่นอน โอ้ยยังไม่กินแม่เอ้ยยังไม่กินสุกงสุกี้อะไรนี่กูยังไม่หิว ยัง ยัง เออเดี๋ยวไปกิน โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยบอมกูต้องไปแล้วเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ
แม่กูได้กินข้าวอีกไอ้เหี้ยมันโอ้เบื่อว่ะ
โอ้ยเฮีย โอ้อะไรแม่งไม่ได้กินข้าวอีกแล้วเหรอวะ
นี่ยังเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหนิมฮะ
เอ้ยมันมันหย่ามึงอ่ะมันเอาปืนเอ้ยมันหย่ามึงว่ะมันเอาปืนพกยิงมึงเลยอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวก็ตายหรอกมึงอะเดี๋ยวก็ตายหรอกมึงอะเล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะ
มันจะมันจะตายแล้วเพื่อน เริ่มมันเหลือห้าสิบมันจะตายแล้ว เอามันมึงเอามันมันจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
พี่ตาบอดเหรอพี่ตาบอดเหรอ
ตาย เหลือห้าสิบกว่าหกสิบแล้ว
นี่ไง
เออยิง
มึงทำไมอ่ะหืมหืมเก่งเหรอ
วายวาย
นี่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 ไม่โดนมึงจะตายแล้วไม่โดนอ่ะนี่นี่นี่ไม่โดนเหรอนี่ไง
นี่ไง ทำแม่งเออ
นี่ไง ฟ้องแม่งไป
ยิงมันเนี่ย
มึงโดนกูยิงนะมึงโดนไปฟ้องแม่งไป
ยิงมัน ยิงแม่งดิแซ่บว่ะ
พี่แม่
เฮ้ยมึงขำอะไรวะนี่มึงซื้ออื่นเหรอ
แม่ครับ
เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยม
แม่ครับ
เหลี่ยมเยอะนะเจอเจอเจอกลัวจริงเขาไม่หน่อยเป็นไรอ่ะ
แม่ครับผม
เงียบทำไมอ่ะมาดิ
แม่ครับผม
จะฆ่ามึงให้ดู
เออเหี้ย
ผมเจอควายขวิดครับแม
ไม่ได้
่
แม่งจริงๆนะ
แม่ครับผมเจอควายครับแม่ผมจะร้อง
ไว้ เฮ้ยมึงเอาแม่งเลยเพื่อนมึงเอาแม่งจริงเลย
พี่ยิงให้ผมชนะหน่อยดิครับพี่
มาดิมาดิ กูจะซ้ำศพแม่งด้วยมึงมึงมึงชื่ออะไรวะบ้านมึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขี่เครื่องบินเจ็ตไปหา
นี่ไง มันชื่อไอ้เนิมเนี่ยอย่ามึงดูชื่อมันเนี่ยมันชื่อเนิม
เออมึงอายุเท่าไหร่วะบ้านมึงอยู่ไหนวะแถวไหนวะมึงบอกกูดิเฮ้ยหัวกูแตกเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮียมันโปเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เนี่ยมึงโปเฮ้ยมึงเฮ้ยอย่างงี้มึง
เอ้ยมึงไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เนิมมึงเกินไปแล้วกูว่านะ
เฮ้ยมึง ไอ้สัตว์ มึงมึงโปอ่ะ
เกินไปเฮียมึงเกินไปบางทีอะ
โอ้
เอะอะก็ร้องโปไอ้ควาย
เออแม่ง
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกระทืบไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องมะม่วงด้วยนะครับผมก็จะมาเจอกับพี่เหรอ โอเคครับบ๊ายบาย See you ครับพาจูจอฟังดีฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนผู้ชมฟังอีกรอบแล้วกัน
เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม อ่าทุกคนทุกคนคงจะได้ยินเสียงผมที่มันได้ยินนะโอเคไหม โคตรฮาไปละ love you ทุกคนค่ะ